สนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง คูโบต้า คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงหมอดินอาสานะคะเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะหมอดินอาสาคือตัวแทนจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะในระดับพื้นที่ค่ะซึ่งจะเป็นคนกลางในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ในการพัฒนาที่ดินนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรในชุมชนนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็ได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาหมอดินอาสาให้มีองค์ความรู้ที่จะพัฒนาที่ดิน สามารถที่จะนำคำแนะนำนะคะแล้วก็เผยแพร่ความรู้ให้แก่เกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพเราไปติดตามรายละเอียดกันในจับกระแสเกษตรค่ะ
ค่ะ จากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศให้ปี 2559 เป็นปีแห่งการลดต้นทุนการผลิตภาคเกษตร กรมพัฒนาที่ดินหนึ่งในหน่วยงานภายใต้การดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขานรับนโยบายลดต้นทุนการผลิตภาคเกษตรและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันจึงเกิดโครงการพัฒนาหมอดินอาสาประจำตำบลขึ้นโดยในปีการผลิต 2559 นำร่องที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพิษณุโลกโดยได้มีการจัดตั้งเครือข่ายปฏิบัติงานในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัด โดยหมอดินอาสาเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นแกนกลางและเป็นเครือข่ายในการติดต่อประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินกับเกษตรกรอีกทั้งช่วยเป็นที่ปรึกษาเบื้องต้นให้แก่เกษตรกรและประชาชนให้ความรู้เรื่องการพัฒนาที่ดินการใช้ประโยชน์การปรับปรุงบำรุงดินการอนุรักษ์ดินและน้ำและความรู้ทางด้านวิชาการต่างๆ
หมอดินอาสาประจำตำบลครับในส่วนวันนี้ก็คือ เราจะให้เกษตรกรที่เป็นหมอดินอาสาประจำตำบลเนี่ยเรียนรู้แล้วรู้นโยบายของรัฐบาลว่ารัฐบาลมีนโยบายอะไร แล้วก็นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรละก็คือเราจะมาบอกเกษตรกรว่าต่อไปเนี้ยในปี 59 เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ยท่านให้บอกว่าให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางก็เลยเอานโยบายของท่านมาว่าปี 59 เนี่ยจะต้องเป็นปีการลดต้นทุน ปีการลดต้นทุนเพื่อเพิ่มโอกาสในการแข่งขันอันนี้หมอดินวันนี้ผมก็มาเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับหมอดินโดยเติมองค์ความรู้ให้โดยจะต้องนำคือหนึ่งขาที่หนึ่งก็คือจะต้องลดต้นทุนยังไง และขาที่2ก็คือหมอดินของผมเนี่ยจะมีการเพิ่มผลผลิตยังไง และขา3ก็คือการบริหารจัดการ และขาที่4ก็การตลาด ในส่วนตรงนี้โดยมีเกษตรกรเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ในการบริหารจัดการ
ทั้งนี้กรมพัฒนาที่ดินต้องการเผยแพร่ความรู้ด้านการพัฒนาที่ดินในชุมชนให้เคียงคู่ไปกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินซึ่งบทบาทของหมอดินอาสาประจำตำบลจะเผยแพร่ความรู้ด้านการพัฒนาที่ดินให้แก่เกษตรกรทำการเกษตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการพัฒนาที่ดินและสามารถให้คำแนะนำเผยแพร่ความรู้ด้านการพัฒนาที่ดินให้แก่เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเป็นผู้ช่วยหรือผู้นำในการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกร
ขอให้เชื่อมั่นในนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ พวกเราซึ่งเป็นข้าราชการเนี่ยก็จะออกมาขับเคลื่อนและสร้างความมั่นใจ ในส่วนของกรมนาดินเนี่ยก็จะสร้างความมั่นใจเรื่องการลดต้นทุน เพราะเมื่อกี้ก็ได้บอกเกษตรกรไปแล้วว่าการลดต้นทุนของกรมนาดินมีอะไรบ้าง และการเพิ่มผลิตมีอะไรบ้าง แล้วก็เกษตรกรหมอดินผมเนี่ยซึ่งเป็นแกนหลักเนี่ยในการบริหารจัดการอย่างไร และการตลาดก็คือเข้าสู่กระบวนการ โดยมีหมอดินอาสาเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนครับในส่วนนี้ก็อยากจะสร้างความมั่นใจว่าในปี 59 เนี่ยอยากจะบอกเกษตรกรที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงว่าขอให้มีความมั่นใจกับกรมนาดินครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าท่านอยากได้ต้องการข้อมูลอะไรเนี่ยขอให้ท่านมาประสานงานกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพิษณุโลกหรือสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต8หรือจังหวัดใกล้เคียง หรือถ้าว่าท่านมีสามารถเข้าในสื่อของเว็บไซต์ได้ ก็เข้าไปที่ ldd.go.th เพื่อไปดูข้อมูลของกรมนาดินครับ
โดยในปีงบประมาณ 2559 กรมพัฒนาที่ดินต้องการให้หมอดินอาสาประจำตำบลทราบถึงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแนวทางการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมและเพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับการใช้ชุดตรวจสอบดินภาคสนามการจัดการธาตุอาหารในดินเพื่อลดต้นทุนการผลิตสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งให้หมอดินอาสาประจำตำบลเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศของกรมพัฒนาที่ดินผ่านเครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมากยิ่งขึ้น
กรมพัฒนาที่ดินค่ะก็จะได้มีการเพิ่มศักยภาพให้กับหมอดินอาสาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะสามารถนำเอาองค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญนะคะสำหรับหมอดินอาสาค่ะส่วนในช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกมการแข่งขันปลูกข้าวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะกับ
ค่ะ
The Super Farmer เกมเกษตรกรปี 3 ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ